สตาร์ทไป let's go โอ้ย
หัวเข่าไว้
โอ้ยไหวไหมหันมาโบกมือให้หน่อยเร็ว เร็ว เราจะพาปีนเขาค่ะวันนี้มาราธอนค่ะอุ้ย ยายขอตามหลังเด้อ
ฉันจะไปตรงนี้
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อ่า โอเคเดี๋ยวถ่ายก่อน ไอ้ที่เบรกไม่ใช่อะไรค่ะเบรกถ่ายรูปคือพักเหนื่อยไปในตัว โอ้นั่นสิขนาดเขาอุ้มลูกน้อยนะ อุ้ย ไอเรานี่มัน ยังไม่ทันไรเลยหอบแล้วค่ะ หอบค่ะหอบ สวยด้วย
สีชมพูพี่ชอบอ่ะ
อืมใช่ใบไม้สีชมพู
แหมเป็นสียก
ฮะ อะไร อ๋อตรงนู้นใช่ไหม ภาพสวยภาพสวย แต่ไม่รู้ว่ามันเริ่มสะท้อนแสงแล้วอ่ะมันจะ เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นค่ะอยู่ไกลๆนู่น แสงไม่ถึง เราจะมาดูกันนะคะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เที่ยงกว่าๆค่ะ เราใช้เวลาปีนเขากัน กี่ชั่วโมง ขาลากแน่วันนี้ ไม่เป็นไร นู่นขนาดสามพ่อแม่ลูกเขา อุ้มลูกแท้ๆเขายังไปได้เร็วกว่าเราอีกอุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ขาลากแล้ว ไหวไหมไหวไหมคุณ
ไปค่ะ
ต้องไหวอย่างเดียว ต้องไหวอย่างเดียว โอเค let's go ไป ขึ้นเขา ถ้าขึ้นเขาเราต้องไปท่านี้มันถึงจะสบายหน่อย มันถึงจะไหว <laughs> เซ่อเซ่อ
ฮัลโหลผิดทาง
China, Japan,
ฮะ
Vietnam, China,
เนอะ ไทยเฟิร์ด
Thai box.
อีแกนี่แก Thai boxing <laughs> เขาบอก Thai boxing แต่ตอนนี้ Thai boxing กำลังนายนฟ้าหลอดแล้ว แนม boxing แล้ว โอ้ย
นายยนแม่แรง
เออ
นายยนฟ้า
เออ โอเค เดี๋ยว หอบ <laughs> หูยสวย สวยมาก เดี๋ยวขอดอกไม้สีชมพูก่อน นี่ ดอกไม้สีชมพู อู้ สวยจริงๆค่ะ นี่ ไปให้เขาไปก่อน คนนู้นถอดเสื้อละ โอ้เดี๋ยวจะได้ภาพช็อตเด็ดแล้วสิ เราจะขึ้นไต่เขา ไปชิงชนะเลิศนะคะ วันนี้ ใครจะพิชิตยอดเขาที่สูงมากที่สุดที่นี่ได้ เราจะต้องเป็นผู้ชนะ ชนะไหมหันมาหน่อยดิ ชื่อไหม แต่ถอดเสื้อแล้วค่ะเริ่มร้อน <laughs> นี่ โอ้ยไม่รู้มันอะไร เขาบอกตรงนี้ครึ่งทางแล้วค่ะ เอา ขาเริ่มอ่อนเว้ย นู่น เราเพิ่งมาครึ่งครึ่งทาง เดี๋ยว นี่ ถึงครึ่งทาง หอบแล้วค่ะ หอบแล้ว
นี่หนูต้องถ่ายนะคุณช็อตนะ ถ้าเราเข้าป่าเราต้องมีเห็ด
อะไร
เห็ดนี่ไง
ไหน
นี่
เฮ้ย
ป่าต้องมีเห็ดนะพี่
นี่นี่คือเห็ดค่ะเห็ด แต่มันอาจจะเห็ดกินไม่ได้แต่ก็เราก็เจอเห็ด เห็ดขอนค่ะเห็ดขอนเพราะมันมีขอนใหญ่อยู่นี่
เข้าป่า
ไปสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ